ตอนนี้ก็เป็นส่วนของวัดเนรมิต ครับวิปัสสนานะครับผมอยู่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับผม วัดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับสู่ วัดเนรมิตวิปัสสนานะครับ วัดเก่าแก่วัดหนึ่งของอำเภอด่านซ้ายนะครับ ก่อนที่จะลงไปสู่วัดทางวัด ศรีสองรักซึ่งอยู่อีกภาคถนนหนึ่งนะครับเพราะวันนี้จุดหมายปลายทางของพนาชาแนลก็ จะมาเยี่ยมชมงานประเพณีผีตาโขนนะครับแต่ขบวนการยังไม่เริ่มครับก็แวะมาเที่ยววัด กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม มีในส่วนของวัดเนรมิตวิปัสสนาตรงนี้นะครับผม ก็เจดีย์โบราณครับ ความงดงามของวัดตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นองค์พญานาคครับ องค์พญานาคเก้าเศียรนะครับ ความงดงามของวัดนี้ครับผม วัดเนรมิต นี่จะถ่าย ในส่วนด้านหลังนะครับผม ด้านหลังของวัดเนรมิตวิปัสสนาตรงนี้นะครับผม ดูความงดงามของวัดนี้ครับว่าเป็นยังไงครับ เนรมิตนะครับ ตรงนั้นเจดีย์เก่าแก่ครับ อยู่ด้านโน้นครับ ความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับผม เนรมิตวิปัสสนานะครับผม จะอยู่ทางขึ้น ตรงนี้นะครับ ที่สวยสดงดงามครับ มาดูตรงหน้าอุโบสถหรือระฆังยักษ์ตรงนี้นะครับ เป็นยังไงครับ อุโบสถทางโน้นก็จะเป็นรูปพระศรีนะครับ มาดูกันครับ ความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับ นี่จะบริเวณวัดครับ ด้านล่างโน้นก็จะเป็น อำเภอด่านซ้ายนะครับซึ่งจุดหมายปลายทางก็จะไปเข้าไปเยี่ยมชม ซุ้มประตูเก่าแก่ ตรงนี้นะครับมาชมกันครับ วัดแห่งนี้จะ เป็นอย่างไรนะครับ มาเยี่ยมชมตรงนี้นะครับ ในส่วนด้านหลังวัด ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมชมด้านหน้านะครับผม ชมวัดเนรมิตวิปัสสนานะครับผม ก็เป็นวัดเก่าแก่สวยสดงดงามนะครับ เนรมิต อยู่อำเภอด่านซ้ายนะครับผมจังหวัดเลย นะครับ วัดแห่งนี้ ก็ สวยสดงดงามตามท้องเรื่องครับวัดตรงนี้โอเคนะครับสวยงามครับวัดเนรมิตวิปัสสนานะครับผม อำเภอด่านซ้ายจังหวัด ความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับผม เจดีย์มหาเจดีย์ สวยงามครับวัดนี้ครับ เนรมิตวิปัสสนา เดี๋ยวมาเยี่ยมชมทางด้านในนะครับวัดตรงนี้ก็มาเยี่ยมชม ด้านในพระอุโบสถ วัดแห่งนี้กันนะครับผม วัดเนรมิตวิปัสสนานะครับอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็สวยสดงดงามนะครับเป็นวัดใหญ่วัดหนึ่งครับ เสาพระอุโบสถสวยงามมากครับวัดนี้ครับ นะครับมาดูกันครับ มาดูพุทธรูปมากราบพุทธรูปกันครับที่วัดเนรมิต วิปัสสนาแห่งนี้นะครับผมมาดูกันครับสวยงามครับ วัดที่สวยงามวัดหนึ่งเลยนะครับผม ครับนี่คือวัดเนรมิตวิปัสสนานะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นภาพพุทธประวัติต่างๆนะครับผม ครับมาดูภาพฝาผนังของ อุโบสถวิหารตรงนี้ก็สวยสดครับงดงามเลยนะครับผมเป็นภาพ พุทธประวัตินะครับภาพเขียนสี อันนี้ก็จะเป็น ดูครับดูครับ ตรงนี้ นี่ก็บรรยากาศโดยทั่วไปเนาะความงดงามของ ภายในอุโบสถแห่งนี้นะครับผม ไปดูด้านนอกกันครับก็ด้านหน้าของอุโบสถตรงนี้ครับด้านล่างก็จะเป็นอำเภอด่านซ้ายนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอก จักหน่อยนะครับ ว่าจะมีความสวยสดงดงามยังไงนะครับในส่วนของ เจดีย์ทางด้านนี้นะครับผม ชมเจดีย์สวยสดงดงามทางด้านโน้นครับนี่ครับ วัดเนรมิตวิปัสสนานะครับ มาเยี่ยมชมกันครับ งดงามครับวัดนี้งดงามตามท้องเรื่องเลยครับ วัดเนรมิตวิปัสสนานะครับ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ก็มาดูความงดงามของ พระครูภาวนาวิสุทธิ์นะครับสถูปวัดนี้นะครับผม มาดูสถูปของพระครู พระครูภาวนาวิสุทธิญาณนะครับผม สถูปตรงนี้ครับมาดูสถูปความงดงามของตรงนี้ครับ ดูความงดงาม ครับมาดูความงดงามของสถูปตรงนี้ครับ ก็สวยสดงดงามนะครับตามแบบของ ศิลปะที่ด่านซ้ายตรงนี้นะครับผม ครับมาดูครับความงดงามตามท้องเรื่อง ตรงส่วนของ สถูปหรือเจดีย์ตรงนี้นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในสถูปตรงนี้นะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจนะครับ
หลวงปู่จันทาลูกขอสัญญาจะไม่เป็นอื่น ยังรอที่เก่า
สถูปนี้ก็จะ ประดิษฐาน องค์หลวงพ่อนะครับ ของพระครูภาวนา นะครับผมนี่ครับ จึงจะอยู่ในโรง ไม้สักทองตรงนั้นนะครับผม ก็นี่ก็คือ พวงหรีดของ พระบรมมณฑลนะครับผมที่เข้ามากราบไหว้ คารวะตรงนี้นะครับผมพระครูตรงนี้นะครับจะอยู่ด้านบนเนาะ พระครูภาวนาวิสุทธิญาณนะครับในส่วนพระครูนี้นะครับ นี่ก็มากราบไหว้ท่านนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าของ สถูปพระครูท่านนะครับผม ด้านล่างนู้นก็จะเป็นอำเภอด่านซ้ายนะครับสถานที่จัดงานผีตาโขนปีนี้นะครับ ซึ่งสักครู่พนาชาแนลจะลงไปเยี่ยมชมไปเที่ยวงาน ผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายตรงนี้กันต่อนะครับ ตอนนี้ก็มาเที่ยววัดวากันก่อนรอเวลา กันนะครับผมจะมา ดูด้านหน้ากันต่อนะครับก็บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับผมตรงนี้ วัดแห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเที่ยวงานผีตาโขนกันต่อนะครับเดี๋ยวไปดูวิวทิวทัศน์ หน้าวัดกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็ดูวิวตรงนี้จะสวยสดงดงามนะครับวิวตรง ลานจอดรถหน้าวัดตรงนี้ครับมาดูวิวตรง สถานแห่งนี้กันนิดหนึ่งครับ เรามาเที่ยววัดตรงนี้รอเวลา งานผีตาโขนเรามาดูวิวสวยๆงามๆตรงนี้กันหน่อย ก็ โอเคเลยนะครับสำหรับวิวตรงนี้ ก็สวยสดงดงามครับวิวตรงนี้ใช้ได้เลย ก็อันนี้ก็เป็นวิวทางหน้าลานจอดรถหน้าวัด แห่งนี้นะครับ ก็วิวสวยสดงดงามวิวหนึ่งนะครับผม ครับ คลิปการเยี่ยมชมวัด วิปัสสนาแห่งนี้ก็คงมีสาระดีๆฝาก FC กันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ